นายกรัฐมนตรีของคนภาคใต้ เรื่องราวของวิชิต ณ เมืองตรังอันเงียบสงบท่ามกลาง สวนยาง พาราเขียวขจีเด็กชายวิชิต ถือกำเนิดขึ้นในครอบครัวชาวสวนยางที่เรียบง่าย เขามักจะช่วยพ่อแม่ทำงานอย่างขยันขันแข็งตั้งแต่ยังเด็ก แม้ชีวิตจะยากจน แต่ความใฝ่ฝันของวิชิตนั้นยิ่งใหญ่กว่า เขาเชื่อว่าความรู้จะนำพาชีวิตไปสู่สิ่งที่ดีกว่า จึงมุ่งมั่นอ่านหนังสือใต้ แสงตะเกียงในยามค่ำคืนเสมอ ด้วยความตั้งใจวิชิตได้เข้าเรียนที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ และสำเร็จการศึกษานิติศาสตร์ เขายังสอบเนติบัณฑิตได้สำเร็จ แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นที่ไม่เคยลดละ หลังจากเรียนจบวิชิตตัดสินใจก้าวเข้าสู่สนามการเมือง เขาลงสมัครเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดตรัง ในนามพรรคประชาธิปัตย์ท่ามกลางเวทีเล็กๆในภาคใต้ ความซื่อสัตย์สุจริตเป็นสิ่งที่วิชิตยึดมั่นเสมอมา ทำให้เขาได้รับความไว้วางใจจากประชาชน และได้รับการยกย่องว่าเป็นนักการเมือง มือสะอาด ด้วยผลงานและความน่าเชื่อถือวิชิต เริ่มได้รับความไว้วางใจให้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีในหลายกระทรวง เขาทำงานอย่างหนักเพื่อพัฒนาประเทศชาติ ปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า หลังวิกฤตการณ์ทางการเมืองครั้งสำคัญ วิชิตได้รับความไว้วางใจให้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเป็นครั้งแรก เขาพร้อมที่จะนำพาประเทศก้าวผ่านความท้าทาย ในฐานะผู้นำประเทศวิชิตให้ความสำคัญกับการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน เขามุ่งมั่นผลักดันนโยบายด้านการศึกษาและสาธารณสุขเพื่อให้ทุกคนเข้าถึงโอกาสที่ดีขึ้น การเป็นนายกรัฐมนตรีนั้นเต็มไปด้วยความท้าทาย วิชิตต้องเผชิญกับแรงกดดันและการตรวจสอบจากฝ่ายค้านอย่างดุเดือดในห้องประชุมสภา แม้จะพยายามอย่างเต็มที่ แต่การเมืองก็มีขึ้น มีลงวิชิตต้องพ้นจากตำแหน่งหลังพรรคพ่ายแพ้การเลือกตั้ง เขายิ้มอย่างเหนื่อยล้าแต่ยังคงสง่างาม ปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบ ประเทศไทยต้องเผชิญกับวิกฤตเศรษฐกิจครั้งใหญ่ที่เรียกว่าต้มยำกุ้ง ผู้คนตกงานธุรกิจล้มละลายท่ามกลางความสิ้นหวังวิชิต ถูกเรียกให้กลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีอีกครั้ง การบริหารประเทศท่ามกลางวิกฤตเศรษฐกิจนั้น ยากลำบาก ค่าเงินบาทร่วงลงอย่างรวดเร็ว ประชาชนออกมาประท้วงวิชิตพยายามแก้ไขปัญหาอย่างสุดความสามารถ แม้สถานการณ์จะตึงเครียด แต่จุดแข็งของวิชิตคือความสุจริต เขายังคงรักษาภาพลักษณ์ที่สะอาด และเป็นที่น่าเชื่อถือของประชาชนเสมอมา อย่างไรก็ตาม วิชิตก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าเป็นนักการเมืองที่ประนีประนอมมากเกินไป ซึ่งบางครั้งก็ถูกมองว่าเป็นจุดอ่อนในการแก้ไขปัญหาที่ต้องการความเด็ดขาด ในปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ วิชิตต้องพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีอีกครั้ง แต่เขาก็ยังคงเป็นที่จดจำในฐานะผู้นำที่ซื่อสัตย์และทุ่มเทเพื่อประเทศชาติ แม้จะพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี แต่วิชิตก็ไม่เคยทิ้งงานการเมือง เขากลับมารับตำแหน่งสำคัญอีกครั้ง ในฐานะประธานสภาผู้แทนราษฎร ทำหน้าที่ควบคุมการประชุมด้วยความยุติธรรม ตลอดชีวิต วิชิตใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย เขาชอบเดินตลาดทักทายชาวบ้าน และรับฟังปัญหาของพวกเขาเสมอ ทำให้เขากลายเป็นคุณลุงนักการเมืองที่ทุกคนรัก มรดกที่วิชิตทิ้งไว้ให้คนรุ่นหลัง ไม่ใช่เพียงตำแหน่งหน้าที่ แต่คือชื่อเสียงด้านความซื่อสัตย์ สุจริต และความมุ่งมั่นที่จะทำเพื่อประโยชน์ส่วนรวม เป็นแบบอย่างที่ดีตลอดไป